สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube ครับ วันนี้เราก็ได้มาทดสอบ Ford Ranger นะครับ ตัวใหม่นะครับ ลูกค้าท่านนี้ก็ได้ไปพบปะกันในงาน Motor Expo นะครับ ก็ ถือว่า เป็นผู้กล้าท่านหนึ่งนะครับที่ สามารถตัดสินใจในการเข้ามาติด ngv-tfc ในระยะเวลาอันสั้นเหลือเกินนะครับ เท่าที่เราได้พบปะมานะครับ เพราะว่า เป็นที่รู้กันนะครับ Ngv Development กว่าจะได้ลูกค้าแต่ละรายก็ส่วนใหญ่ศึกษากันมาเป็นแรมปีนะครับ ก็ผมถือว่า มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ก็ถ้าตัดสินใจเร็วก็ประหยัดณ วันพรุ่งนี้เลยนะครับ สำหรับ คนที่คิดช้าก็อาจจะต้อง มานึกทีหลังว่าแหมแสนแรกที่ใช้ไป หายไปแล้ว200,000นะครับ ขาดทุนไปแล้ว200,000นะครับ ในเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนนะครับ ผมต้องขอเรียนให้ทราบนะครับ หลายๆท่านก็ยังงงๆกันอยู่นะครับ น้ำมันนะครับที่ท่านผู้ชมได้ใช้กันนะครับ ต่อ 1 เดือนสมมติว่า 30,000 บาทนะครับ หลังติดตั้งไปใช้เหลือ 10,000 บาทนะครับ นั่นหมายความว่า ท่านผู้ชมหรือท่านผู้ใช้นะครับ ใช้ดอกเบี้ยสำหรับพลังงาน ดอกเบี้ยร้อยละ200นะครับ ไม่ใช่ร้อยละ20หรือไม่ใช่ร้อยละ2 บาทร้อยละ200 30,000เหลือ10,000ดอกเบี้ยร้อยละ200ถูกไหมครับพี่
ต้อง
<laughs> เป็นเรื่องที่ทุกคนมองข้ามนะครับ
ไม่เห็น
ผมบอกลูกค้ารายนะครับ ว่าให้มาติดเถอะครับ ดอกเบี้ยร้อยละบาท50ส่วนใหญ่ลูกค้าผมบอกว่าแพงพี่ <laughs> ครับก็เป็นหลากหลายเรื่องราวนะครับ เพื่อเราคุยกันเพื่อตอบสนองวาระแห่งชาตินะครับ และก็ เราพูดคุย ในเรื่องพลังงานเป็นวาระแห่งชาติอย่างแท้จริงนะครับ เพราะว่าในเรื่องราว ของ Ngv Development นั้นนะครับ เป็นเรื่องจริงทั้งสิ้นนะครับ ไม่ได้เป็นการ make up ในทุกๆข้อนะครับ และก็วันนี้นะครับเราก็ได้มาร่วมทดสอบกับจอมยุทธท่านหนึ่งเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตไป แนะนำตัว พี่เจ้าของรถหน่อยนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ ขออนุญาตครับ
สวัสดีครับครับ
ครับ ขอแนะนำตัวหน่อยครับ
<laughs> ผมชื่อกฤษดาครับกฤษดาประจวบเหมาะครับ
ครับคุณกฤษดา อ๋อ ประจวบเหมาะโอ้ <laughs> นามสกุลนะครับ <laughs> ก็ถือว่า
ได้ใช้แล้วครับก็คิดว่าน่าเป็นสิ่งที่
ฮะ
เทคโนโลยีซึ่ง
ครับ
ไม่น่าจะมีที่ไหนเหมือนที่นี่นะฮะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็ผมก็ พอใจมากฮะพอใจมากในสิ่งที่มาทดสอบ
ครับ ครับก็ถือว่าเป็นสัมผัสแรก10นาที
เท่านั้นเท่านั้นก็อยากจะขอใช้ไปสักพักหนึ่งเพื่อ
10 นาทีแรกนะครับ
convince ตัวเองนะฮะแต่ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรเกินไปกว่านี้แหละก็คิดว่าใช้ได้แหละ
ครับ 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 ครับ
นะฮะ
ครับ
ก็ยินดีด้วยครับที่คนไทย คิด ได้นะฮะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับนี่คือความคิดเห็น
ดี ดีดีกว่าฝรั่งมังค่าที่ไหนทั่วโลกนะฮะ
ครับ ครับ
ผมขอสนับสนุนครับในเรื่องนี้
ครับ ขอบพระคุณครับก็เราก็มาพูดคุยกันในเรื่องราวของ วาระแห่งชาติอย่างแท้จริงนะครับเราต้องกล้าบอกนะครับว่าโครงการเราคือโครงการที่ตอบสนองวาระแห่งชาติที่เห็นเป็นรูปธรรมที่สุดในขบวนการตอบสนองวาระแห่งชาติในเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนนะครับครับสำหรับประเทศไทยเรานั้นนะครับ รัฐบาลประกาศเป็นวาระแห่งชาติหลักนะครับมีอยู่2เรื่องนะครับคือเรื่องของความมั่นคงก็คงเป็นเรื่องราวของยาเสพติดนะครับและก็เรื่องของเศรษฐกิจนั้นนะครับก็คง หนีไม่พ้นในเรื่อง